สวัสดีพี่น้อง กล่องสุขภาพมาอีกแล้วกล่องสุขภาพ กล่องวิตามินกล่องแคลเซียมกล่องวิตามินกล่องคอลลาเจนซื้อเพิ่มค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนที่แม่น้อยกิน แบบผงใกล้จะหมดแล้ว แล้วแม่น้อยไปเห็นตัวนี้ ก็เลยสิลองตัวนี้นำว่าตัวนี้สิดี ตัวนี้กับตัวเก่าอันใดสิดีกว่ากันนะคะ คอลลาเจนที่แม่น้อยกินเป็นคอลลาเจนสำหรับผมเล็บผิวหนัง สั่งจากร้านขายยาเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ที่กินประจำนะคะ ขาดไม่ได้เลย ผมเล็บผิวหนัง แต่ก่อนกินพอดีขึ้นแล้วก็หยุดกินเดี๋ยวนี้บ่ค่ะ กินยาวได้เลย เพราะว่ากินได้ตลอดกินได้ตลอดบ่ต้องบ่ต้องหยุดนะ ก็เลยสิกินเพราะว่าผมแม่น้อยแม่น้อยเป็นคนที่ตัดมดลูกออกแล้ว มันบ่มีฮอร์โมนเนาะแล้วแม่น้อยก็มากินยา กินยาหลายอย่าง ก็เลยต้อง หายามาบำรุงเจ้าของนะคะ เพราะว่ามันฮอร์โมนบ่มีผมร่วง ผิวหนังแห้ง เล็บอ่อน ไอ้เรื่องเล็บอ่อนนี่บ่สำคัญดอกสำคัญคือผมร่วง แล้วก็ผิวแห้งค่ะ ก็เลยกินตัวนี้ประจำแล้วก็ส่งไปเมืองไทย ให้ลูกนำนะคะแม่น้อยก็สั่งมาใหม่อีกสี่กระปุกหมดนี้มันเจ็ดร้อยกว่าโคนนะคะก็ประมาณเกือบสามพันบาท น้ำตาลที่แม่น้อยกินนะคะ ให้รสชาติหวานเหมือนกันกับน้ำตาลทั่วไป แต่ทุกอย่างศูนย์เปอร์เซ็นต์กินแล้วเฮาบ่อ้วน แล้วก็บ่มีอีหยังเลย คือให้ความหวาน แต่แต่บ่มีพิษมีภัยต่อร่างกาย เป็นเป็นน้ำตาลแม่น้อยเอิ้นน้ำตาลยาแล้วกันเนาะสั่งมาไว้สองถุงค่ะแต่ซื้อก็สั่งมาไว้เพื่อเลย ตัวนี้เป็นคอลลาเจน เป็นเวลลาเว เป็นคนละตัวกับตัวที่แม่น้อยกินแบบแบบถุงเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันสิเพิ่มเป็น <coughs> เอ่อเป็นผมเป็นเล็บ เป็นผมเป็นเล็บแล้วก็เป็นผิวหนัง แต่ว่าตัวนี้มันสิเพิ่มขึ้นก็คือเป็นเอ่อกระดูก แล้วก็เอ่อ หอยลืม แล้วก็พวกซีกพวกเซเลนมันเพิ่มคุณภาพขึ้นมาอีกนะคะ ถามว่าราคาแพงกว่ากันบ่ ตัวนี้แพงกว่าเท่าตัวนะคะ ราคาเว้นแพงกว่าเท่าตัว แต่เดี๋ยวจะลองกินดูว่าถ้าตัวนี้กินแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวนั้น ถ้าแพงกว่าเท่าตัวเฮาก็สิเปลี่ยนมากินเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เขาจะมีช้อนตวงมาให้บ่เดี๋ยวแม่น้อยเปิดเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าจั่งใดแม่น้อยก็ต้องกินอยู่แล้ว มีช้อนตวงให้ปริมาณเท่ากันแหละค่ะ ช้อนตวงขนาดเดียวกัน นี่ค่ะ แต่ว่ามันสิเข้มข้นกว่าอยู่ เผลอๆแม่น้อยอาจจะผสมกันระหว่างตัวนี้กับตัวเก่านะคะ ช้อนเท่ากัน หนึ่งช้อนตวงเนาะ ตัวนี้มัน สองร้อยกรัม เอาคุณมาแล้วเอาใส่บ่ได้ได้อบัด สองร้อยกรัม ตัวนั้นถุงหนึ่งมันน่ะ ถุงหนึ่งมันน่ะครึ่งกิโลเนาะ แม่น้อยกินเกือบสี่เดือนนะคะ ยังบ่ทันได้หมด แต่ว่าแม่น้อยซื้อมาตุนไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นหมดละ แล้วก็จะเป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซีตัวนี้ <coughs> อ่า เป็นวิตามินซีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เหมือนตัวดีท็อกซ์น้ำค่ะ ถ้าเรากินตัวนี้มือมือละเม็ดนะคะ เอาเอาเอาใส่น้ำค่ะ เอาใส่น้ำแล้วมันจะเป็นฟองฟูดขึ้นมา เฮาขับถ่ายดีน้ำค่ะ เป็นวิตามินซีที่ช่วยในการขับถ่ายด้วย ถามว่าแพงบ่บ่แพงค่ะหลอดละร้อยหลอดละร้อยบาท แม่น้อยก็ซื้อมามี มีรสเอ่อสะระแหน่ มีรสสะระแหน่ มีรสบักนาว มีรสเอ่อไอ้ลูกม่วงๆอะค่ะ ของผลไม้บันนี่แต่บอนบลูแบร์แล้วก็มีรสโคคาโคล่าค่ะรสเป๊ปซี่โคลานั่นนะคะหลอดละร้อย เดี๋ยวสิซื้อแล้วก็สิส่งให้น้องบีบีนำแล้วก็สิส่งให้พี่ปอนนำเพราะว่าตัวนี้พี่ปอนกินได้ค่ะ พอดีซอยในการขับถ่ายนำนะคะ เพราะว่าเป็นวิตามินซีที่ดีแม่น้อยกินประจำตอนนี้แม่น้อยกินเป็นรสสับปะรดเดี๋ยวแม่น้อยไปเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวแม่น้อยไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึงแม่น้อยเอาแก้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้อยไปเอาน้ำมาแป๊บนึงนี่น่าจะน้ำกับประมาณแก้วนึงเฮากินธรรมดานี่แหละค่ะ อันนี้แม่น้อยกินวิตามินซีรสบักนัดนะคะรสสับปะรด ราคาเท่ากันค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็บ่ถึงร้อยติล่ะเดี๋ยวก่อนบ่ถึงร้อยพี่น้อง มันหลอดละยี่สิบกว่าโคนยี่สิบเอ็ดโคนก็เจ็ดสิบกว่าบาทบ่ถึงร้อยขอโทษขอโทษ คิดผิด หลอดละเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะเนี่ยเราจะใส่ลงไปเม็ดหนึ่งนี่ค่ะ มันก็จะเป็นฟองเราก็รอให้ฟองมันละลายออกหมดก่อนนะคะ อันนี้เป็นรสบักเอ่อรสบักนัดหรือว่ารสสับปะรดเนาะ ตัวนี้รอบที่แล้วแม่น้อยส่งไปเมืองไทยสิบกว่ากระปุก น้องต้นเอาไปขายต่อหมู่นะคะ แล้วเขากินเขาก็ได้ผลพร้อมน้องต้นก็กินค่ะ แม่น้อยส่งให้บีบีนำแต่ว่าบ่ได้ให้ปังปอนเพราะปังปอนบ่ได้มีปัญหาเรื่องผมขนเล็บแต่แม่น้อยสั่งเป็นส่งเป็นคอลลาเจนตัว ตัวบำรุงเนื้อเยื่อที่ว่าคนเป็นแผลแล้วก็เนื้อเยื่อแล้วก็กระดูกนะคะ เสริมสร้างผิวหนัง ตัวนั้นของพี่ปอน ซึ่งเดี๋ยวแม่น้อยจะสั่งเพิ่ม มันต้องสั่งเทื่อละล็อตเทื่อละล็อต ของเงินบ่หลาย ค่อยๆทยอยสั่งนะ เดี๋ยวสิสั่งเพิ่มอีกเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งให้พี่ปอน แม่น้อยจะส่งไปกับขอรับฝากหิวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตัวนี้จะสั่งเพิ่มอีกค่ะ เดี๋ยวจะสั่งมารอบสองนี่ ก็จะสั่งเป็นอย่างละสองเพราะว่าจะให้ทั้งอ้ายทั้งน้องเพราะมันบ่แพง อ่าหนึ่งกับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดโคนกับเจ็ดสิบกว่าบาท เออแม่น้อยคิดราคาผิดคิดเงินผิดประสาทอะ สมองเสื่อมละ กินเลยค่ะ แซ่บ รสบักนัด แซ่บค่ะ แล้วก็ ขับถ่ายดี กินแค่มื้อละเม็ดก็พอค่ะ เป็นวิตามินที่เข้มข้นและช่วยในการระบบขับถ่ายระบบย่อย ตัวนี้น่าจะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งบิลให้พี่น้องเบิ่งข้อยก็ลืม ต้องเข้าไปเบิ่งบิลในอีเมล เพราะว่าแม่น้อยสั่งมันมีใบเสร็จมาอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในอีเมล เพราะว่าแม่น้อยก็ อืม โอเค แม่นค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ แม่น้อยสั่งวิตามินซีสี่หลอดหนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่หลอด น้ำตาลสองน้ำตาลนี่ถุงละ แปดสิบเก้า น้ำตาลถุงละแปดสิบเก้าโคน สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามแปดยี่สิบสี่ประมาณสามร้อยค่ะ ถุงหนึ่งประมาณสามร้อยบาทถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ ตัวนี้มันขึ้นราคาแล้ว แต่ถ้าซื้ออยู่ในร้านน่ะร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยหกสิบแปดนี่แหละ แต่ว่าแม่น้อยสั่งทางอินเทอร์เน็ตราคาสิถูกกว่ากันนะคะ เป็นยาขอโทษด้วยพี่น้องแม่น้อยเป็นหวัด อัน เป็นยาตัวเดียวกัน แต่คันซื้อในร้านสิแพง แต่ถ้าสั่งทางอินเทอร์เน็ต สั่งร้านขายยาในอินเทอร์เน็ต มันสิถูกบางอย่างครึ่งต่อครึ่งนะคะ อันนี้ถ้าซื้อในร้านร้อย ร้อยหกสิบแปดหรือร้อยหกสิบเก้าแต่อันนี้ มื้อนั้นที่ซื้อไปให้น้องต้น มันคนละราคา มันเพิ่งมาขึ้นของน่ะ กระตกกระปุกหนึ่งสามร้อยสามร้อยบาท สามร้อยบาทร้อยเม็ดเด้ค่ะ ตัวนี้ร้อยสามสิบเอ็ดได้แค่สองร้อยกรัม ถ้าแม่น้อยซื้ออยู่ร้อยหกสิบกว่าในราคาส่วนลดแล้วนะ ตัวนั้นสิอยู่ที่ครึ่งกิโลเนาะเดี๋ยวแม่น้อยไปเอามาให้เบิ่งเนาะนี่ค่ะแม่น้อยกินตัวนี้ มันจะอยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลร้อยหกสิบแปดโคนกับประมาณห้าหกร้อยบาท นี่ก็เหลือบักหลายได้นี่ นี่ก็เหลืออีได้อีกเป็นเดือน เพราะว่ากินมื้อละช้อนค่ะ กินแค่มื้อละช้อน ช้อนเดียวกัน นี่ตั้งแต่ถ่ายคลิปพี่น้องก็เห็นเนาะสามสี่เดือนได้ อันนี้นี่แม่น้อยส่งให้น้องบีบีสองถุงนี่ก็กินได้เกือบปีเลยค่ะ แล้วก็ส่งแบบนี้ไปอีก แล้วเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาหาแม่ว่า แบบนี้กินดีมากแม่ กินง่ายด้วย แล้วก็สะดวกสบายด้วยว่าซั่นเออเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวจัดการให้แม่ว่าบ่ยาก อะไรก็ได้หมด ได้หมดละแม่น่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสิส่งไปให้ลูกอยู่ค่ะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ สั่งเพิ่ม